สวัสดีครับทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่องออนซอนอีสาน ช่องสะท้อนความเป็นอีสานบ้านเฮานะครับ เพื่อชาวอีสาน โดยบ่าวเอกอธิวัฒน์นะครับ เมื่อนี้พามาเบิงสำหรับการเกี่ยว รถเกี่ยวข้าวแบบใหม่ของรุ่นประหยัด โดยใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ แบบไม่ต้องใช้รถเกี่ยวนะครับ แบบรถแบบครอบครัวเล็กๆ ลดต้นทุน สามารถตัดได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นทางเลือกอีกทางสำหรับเกษตรกรไทย ซึ่งข้าวที่จะตัดแบบนี้ต้องข้าวที่ไม่สูงมาก แล้วก็ข้าวนั้นไม่ล้มนะครับ ซึ่งค่อนข้างเร็วกว่าการเกี่ยวด้วยมือ จะเป็นถาดเรียงรายแบบนี้แล้วก็สามารถมัดได้ปกติแล้วก็เข้าโรงสี โรงสีเป็นข้าวโค้นเพื่อที่จะเป็นเฟืองแล้วก็เป็นเมล็ด ซึ่งทีมงานออนซอนอีสานโดยบ่าวเอกอธิวัฒน์ก็ใช้วิธีนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าต้นข้าวหรือว่าพันธุ์ข้าวนั้นถ้าจะใช้รถเกี่ยวจะทำมาเป็นเมล็ดพันธุ์นั้นค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ากลัวในสิ่งเจือปน ซึ่งเมล็ดพันธุ์นั้นก็ต้องคัดพันธุ์ด้วยเป็นพิเศษ กลัวจากการปนด้วยเครื่องเกี่ยวข้าวหรือว่า ซึ่งวิธีนี้เราก็ตากปกติแล้วก็ใส่ลงสีข้าวโค้นที่เป็นโค้นแล้วก็สีเป็นเมล็ดออกมา ก็จะเหลือแต่เมล็ดเต่งเมล็ดตึงเต็ม ส่วนเมล็ดลีบก็จะเป่าทิ้งไปตามเครื่องเป่าครับ ซึ่งถ้ามีน้ำแบบนี้ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าฝนดีซะเหลือเกิน ฟ้าฝนดีนะครับ ระบายน้ำไม่ทัน ปกติแล้วต้องแห้ง หรือจะไม่มีผลกระทบต่อรวงข้าวนะครับ สถานที่ถ่ายทำอยู่นี้นั่นก็คือ ดินแดนที่ราบสูงอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งเป็นนาบ้านใกล้เรือนเคียงของบ่าวเอกอธิวัฒน์เองนะครับ ซึ่งบ่าวเอกอธิวัฒน์ก็ใช้วิธีนี้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการตัดด้วยหัวเครื่องตัดหญ้า ลดต้นทุนแรงงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เป็นทางเลือกอีกทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไทย ที่ใช้งบไม่สูงมากนักนะครับ